สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมต้อนรับโชคลาภครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตดีไม่ดี มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีโชคลาภเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกแปดไม้เท้า เจ็ดถ้วยนะคะ Star Queen of Swords แล้วก็ Strength นะคะ มีดวงของชัยชนะเกิดขึ้นด้วย เป็นไพ่พระพิฆเนศ หกเหรียญ สองดาบนะคะ Judgment แล้วก็ Page of Cups มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Priority จะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆนะที่กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ โชคลาภครั้งใหญ่ของคุณน่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จหรือความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนะงานที่คุณทำอยู่กำลังจะเกิดความมั่นคงเติบโตในทิศทางที่ดีมากขึ้น หรือหากคุณทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจก็กำลังจะเข้าที่เข้าทางกำลังเกิดความเจริญก้าวหน้านะจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณ ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะหรือไม่ก็งานที่คุณทำอาจจะเป็นงานที่เราทำแล้วมันทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้ บางคนมีข่าวดีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะได้เลื่อนตำแหน่งก็อาจจะมีเรื่องของเงินเดือนเพิ่มขึ้น มีเงินโบนัส เงินพิเศษ เงินประจำตำแหน่งนะที่มันจะเป็นรายได้ จากงานของเราเองนะหรือถ้าทำธุรกิจก็มีกำไรได้รับผลตอบแทนที่เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้า รวมถึงรายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็จะเป็นความสำเร็จที่มันเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายนะเป็นดวงที่กำลังก้าวกระโดดนะไปในทิศทางที่ดีมากๆใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะมองหาโอกาสใหม่ๆนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะอาจจะเป็นงานใหม่ที่มันท้าทายความสามารถแต่ถ้าเราสามารถปรับตัวได้นะทำงานผ่านโปรก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะรวมถึงโอกาสในความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรด้วยนะคะโชคลาภที่มันมาจากการลงมือทำนะมาจากการทำงานมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่ามันต้องลงมือทำนะต้องจัดการต้องเรียนรู้แต่โชคลาภนะที่คุณได้รับนะคะนะรายได้ที่มันมีเข้ามามันจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากนะแม้อาจจะเหนื่อยแทบขาดใจนะแต่ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้มันก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษานะช่วงนี้จะทำเงินให้กับคุณเป็นอย่างมากหรืองานที่ต้องใช้สื่อออนไลน์นะคะใช้การสื่อสารนะใช้การติดต่อผ่านโซเชียลต่างๆก็จะได้รับการยอมรับที่ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนนะก็จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นหรือสินค้าของคุณจะได้รับการยอมรับขายดิบขายดีมีกำไรนะคะก็จะนำมาซึ่งรายได้นะเงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามามากมายเลยทีเดียวไอเดียความคิดของคุณนะที่จะ สรรสร้างผลงานออกมาดีนะจนทำให้มีคนอยากจะมาซื้อไอเดียของเราก็ได้นะคะใครที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียใช้จินตนาการอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับทางด้านศิลปะก็ได้ งานวาดรูปหรืองานปั้นงานประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆที่เราใช้ความคิด ใช้พรสวรรค์ในตัวคุณนะคะรังสรรค์ผลงานก็จะมีคนชื่นชมชื่นชอบนะพร้อมที่จะซื้อผลงานของเราด้วยนะคะนะโชคลาภที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรานี่แหละนะเป็นดวงชะตาที่จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากน้ำพักน้ำแรงจากความสามารถของคุณล้วนๆนะคะโชคลาภนะหรือโชคชะตามันก็ส่วนหนึ่งแหละที่กำลัง support คุณกำลังส่งเสริมคุณนะแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ทำงานทางด้านการบันเทิงนะมีไพ่ Star ด้วยนะคะก็จะมีชื่อเสียงนะโด่งดังมีคนรู้จักคุณมากขึ้นผลงานของคุณก็จะได้รับชื่อเสียงนะคะนะมีผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถพร้อมมอบโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆให้กับคุณนะดารานักแสดงนักร้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆหรืองานพิธีกรนะคะช่วงนี้ก็จะมีงานพุ่งเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวยังไงก็ วางแผนนะเรื่องของการจัดสรรเวลาให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามันเยอะเกินไปเราอาจจะต้องปฏิเสธบางงานไปบ้างนะ ถ้ารับทำหมดเดี๋ยวอาจจะทำไม่ทันพลอยทำให้เราเสียเครดิตได้นะ ก็วางแผนนะเรื่องของการทำงานให้ดีนะคะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การทำงานแล้วก็ผลงานของเราที่มันจะออกมาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะไพ่สื่อว่าอาจจะต้องใช้ความจริงจังนะหรือต้องเพียรพยายามให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่างานมันอาจจะมีความท้าทายหรือยากขึ้นจนอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อก็ได้นะบางทีท้อมันก็ทำให้หมดพลังก็พยายามปลุกพลังนะในตัวเราจงมั่นใจในความสามารถมั่นใจในศักยภาพนะคะ ไม่มีอะไรที่เราไม่ไม่สามารถทำไม่ได้นะ ถ้าใจเราสู้สักอย่างทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเป็นไปได้เสมอนะคะ ก็ขอให้มีความหวังกับชีวิตเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมามาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวความผิดพลาดนะ ซึ่งทุกคนต้องเจอเจอด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเราจะเรียนรู้นะหรือที่จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรนะคะ ใครที่จะสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ดี ก็จะได้รับนะสิ่งดีๆที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วก็โชคลาภของคุณจะเป็นเรื่องของการได้รับชัยชนะนะคะ แข่งขันอะไรนะช่วงนี้ก็จะเป็นผู้ชนะนะได้รับรางวัลได้รับคำสรรเสริญนะได้รับการยอมรับมากขึ้นถ้าแข่งขันเรื่องของผลงานหรือประกวดผลงานต่างๆนะคะ ก็จะ ได้เหรียญรางวัลนะหรือ ได้รับ การชื่นชมที่ดีมากๆนะคะ แต่เราก็ต้องหมั่นฝึกฝนด้วยนะ เพราะว่าทุกๆการแข่งขันนะมันก็ต้องมีการฝึกซ้อมนะคะ ถ้าไม่ฝึกซ้อมนะมันก็คงจะชนะได้ยากนะ แล้วก็เป็นราศีที่จะมีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น บางทีการที่คุณกล้าทำในสิ่งที่มันยากขึ้น หรือกล้าที่จะออกจากกรอบ ออกจากเซฟโซน ออกจากจุดเดิมๆที่มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเติบโตขึ้นนะ กล้าที่จะเผชิญกับอะไรใหม่ๆ กล้าลงมือทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้น นั่นแหละที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ ดีๆ หรือสิ่งที่คุณไม่เคยได้มาก่อนนะคะนะก็จะได้ความสำเร็จที่มันเข้ามาแบบเกินความคาดหมายเลยทีเดียวนะยิ่งมีไพ่ priority นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอสิ่งที่คุณแสวงหา ได้พบเจอสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตนะหรือมีโอกาสได้รับของขวัญของล้ำค่านะคะ จากคนใกล้ชิดจากคนรอบตัว หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการได้รับโอกาสก็ได้นะโอกาสในการแสดงความรู้ความสามารถโอกาสในเรื่องของช่องทางการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะด้วยอานุภาพคุณงามความดี อานุภาพของความขยันหมั่นเพียรของคุณนะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเล็งเห็นนะคะว่าคุณเหนื่อยแค่ไหนนะคุณขยันหมั่นเพียรแค่ไหนนะท่านก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็จะราบรื่นมากขึ้นนะจากที่ติดขัดอยู่ก็จะสะดวกขึ้นนะแล้วก็จะนำพาคุณไปคว้าความสำเร็จได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอขอให้คุณขยันหมั่นเพียรนะกระทำความดีในรูปแบบต่างๆแล้วพลังบุญที่คุณได้ทำมาก็จะ ส่งผลนะให้ชาวราศีมังกรได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตนะคะนะอาจจะเป็นโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเดินทางไปกราบไหว้ก็ได้นะโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกราบไหว้บูชาอยู่ในบ้านหรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่สำคัญในบ้านของเราก็คือ พ่อแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณทุกๆท่านนะคะทำบุญจะกี่วัดนะจะกี่ร้อยวัด พันวัดก็ไม่เท่ากับบุญกตัญญูที่ทำกับพ่อแม่ของเรานะคะเนี่ยแหละที่จะเหมือนเป็นโชคลาภนะที่จะดลบันดาลให้เราทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะนะเราทำดีกับท่านก็ให้ท่านอวยพรเรานะคำให้พรของอ ผู้มีพระคุณเนี่ยถือว่าเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์นะพูดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะท่านอวยพรเราก็จะทำให้เราได้ได้พบเจอแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโชคลาภในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือด้วยนะเวลาที่เรามีปัญหาอะไรติดขัดอะไรก็จะมีคนหยิบยื่นนะความช่วยเหลือเข้ามาหาเราโดยทันทีนะคะหรือหากติดขัดเรื่องเงินนะก็มีคนพร้อม support นะพร้อมช่วยเหลือหรือสำหรับใครที่อาจจะ มีเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆที่อยากจะได้เงินลงทุนนะคะอาจจะไปทำเรื่องอกับสถาบันการเงินนะกู้ยืมเงินเพื่อมาลงทุนเพื่อมาใช้หนี้หรือใช้ในเรื่องต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัตินะช่วงนี้ค่อนข้างเครดิตดีนะคะแต่ว่าการจะเป็นหนี้ใดๆนั้นนะก็ดูเรื่องของความจำเป็นด้วยนะอย่าเป็นหนี้เกินความจำเป็นเดี๋ยวมันอาจจะทำให้สภาพคล่องทางการเงินของเรามีปัญหาได้นะก็ระมัดระวังด้วยแล้วก็มีผลในเรื่องของการตัดสินใจอาจจะมี สถานการณ์ให้คุณต้องตัดสินใจในเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะก็ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์นะคะบางทีการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจไปซะทุกคนแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใครนะคะก็จะ ก็จงตัดสินใจนะในเส้นทางนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่เราทำแล้วมีความสุขนะก็จงเลือกนะในสิ่งนั้นในเส้นทางนั้นนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีที่รอคอยด้วยหากคุณกำลังรอคอยนะคำตอบในเรื่องอะไรก็ตามก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ รอคอยคำตอบเรื่องงานนะก็จะได้งานอาจจะมีงานโปรเจกต์ใหญ่งานใหม่ๆเข้ามาให้ทำหรือโอกาสในเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งก็ได้นะคะรอคอยเรื่องเงินนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะก็จะมีโชคลาภทางการเงินนะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรรวมถึง หากรอคอยคำตอบในเรื่องของความรักนะคะนะสำหรับคนที่กำลัง puppy love นะก็อาจจะมีคนมาสารภาพรักหรือมีเรื่องของการได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขก็ได้นะสำหรับคู่ไหนที่คบหากันมานานก็ถึงคราวที่ได้ตกลงปรงใจนะที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันได้สร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบร่วมกันก็ได้นะคะก็จะเป็นโชคลาภนะเรื่องดีๆข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ